I haven't
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมมีอยู่เรื่องหนึ่งเลยนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่น่ากลัวมากสำหรับทุกคนไม่ว่าจะใครก็ตามค่ะ นั่นก็คือเรื่องของความอ้วนค่ะ และสาเหตุหลักของความอ้วนนะคะ ก็จะมาจากเรื่องของอาหารการกินค่ะ และในวันนี้นะคะกูก็จะมาเล่าให้คุณผู้ชมได้ทราบกันค่ะ ว่าปัญหาของความอ้วนนั้น เจ้าเต้าหู้เนี่ยเขาจะช่วยอะไรเราได้บ้างค่ะ แล้วกลับมาพบกันนะคะ
What can I do to make you love me? What can I do to make you care?
ทุกวันนี้นะคะ เพราะชีวิตประจำวันของเราส่วนใหญ่จะหมดไปกับความเร่งรีบในการทำงาน ซึ่งปัจจัยที่ตามมาอย่างหนึ่งเลย ก็คือเรื่องของวิธีการรับประทานอาหารหรือว่าการกินนั่นแหละค่ะ เรียกได้ว่าอะไรที่สะดวกเร็วง่าย ก็มักจะถูกนึกขึ้นมาเป็นเมนูด่วนเสมอเลยล่ะค่ะ กะเพราไก่ไข่ดาวข้าวผัดกุ้งคะน้าหมูกรอบราดข้าว หรือว่าข้าวไข่เจียวหมูสับ ฟังแล้วคุ้นไหมคะพวกเมนูยอดนิยมของคนที่ชอบสั่งอยู่บ่อยๆนะคะ เมื่อเวลาผ่านไปจะค่อยๆตกใจกับรอบเอวของตัวเอง รวมถึงน้ำหนักที่เพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะ วันนี้ขออนุญาตแนะนำตัวช่วยในการเป็นส่วนหนึ่งของเมนู นั่นก็คือเต้าหู้ค่ะ เต้าหู้นั้นนะคะ เกิดจากการนำถั่วเหลืองมาแปรรูปค่ะ โดยการใช้น้ำความร้อนและก็แรงกดค่ะ แต่เมื่อเกิดการตกตะกอนแล้วนะคะ ก็จะนำมาขึ้นรูปค่ะ ในแบบที่เราเห็นกันทั่วไปตามซุปเปอร์มาร์เก็ตค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสี่เหลี่ยม เป็นหลอดหรือว่าเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ ความที่เต้าหู้เป็นสิ่งที่ให้โปรตีนซึ่งมีคุณภาพสูงทำให้บางคนเปรียบเทียบเรียกว่าเป็นเนื้อไร้กระดูกกันเลยทีเดียว ที่สำคัญนะคะ ถ้าเทียบกับเนื้อสัตว์แล้ว เจ้าเต้าหู้นี่ราคาไม่แพงเลย แถมนำไปทำอาหารได้หลากหลาย ร่างกายเราเมื่อรับประทานเข้าไปแล้วก็สามารถย่อยได้ง่าย รวมๆแล้วนะคะ สิ่งที่เป็นคุณสมบัติของเต้าหู้นั้นมีประโยชน์กับร่างกายไม่แพ้เนื้อสัตว์ที่เราชอบกิน แถมยังไม่มีผลข้างเคียงเวลาเรารับประทานในปริมาณที่มาก หรือว่ากินอย่างต่อเนื่องติดๆกันด้วยนะคะ กู๊ดก็ขออนุญาตบอกวิธีเลือกเต้าหู้ก่อนซื้อกลับบ้านสักนิดนึงนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ ถ้าเป็นเต้าหู้ที่ทำขายกันทั่วไปในตลาดสด ก็ควรเลือกซื้อที่ทำมาใหม่ๆ สีขาวนวลเป็นปกติ มีกลิ่นหอม ไม่มีเมือก ไม่มีกลิ่นเหม็นเปรี้ยว ภาชนะที่บรรจุนะคะ ต้องสะอาด หรือว่าถ้าเป็นเต้าหู้แบบบรรจุภาชนะอย่างดีในห้างสรรพสินค้า ก็ควรดูวันที่ผลิตและวันหมดอายุเป็นหลักค่ะ ไม่ควรเก็บไว้เกิน 7-15 วันนะคะ เพื่อจะได้ประโยชน์จากความสดใหม่ของเต้าหู้ค่ะ เรื่องของเต้าหู้นะคะ นอกจากจะพูดคุยกันสนุกแล้วนะคะ ก็ยังมีสาระความรู้อีกมากมายเลยล่ะค่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวคราวหน้านะคะ กูก็จะนำสาระความรู้เกี่ยวกับเรื่องของเต้าหู้มาฝากกันอีกค่ะ สุขภาพที่ดีนั้นนะคะ คุณผู้ชมส่วนหนึ่งเลยก็มาจากอาหารที่มีคุณภาพ ซึ่งคุณภาพนั้นไม่จำเป็นต้องมาจากราคาที่แพงเสมอไป ถ้าเราเลือกให้เป็นและเลือกให้ถูกค่ะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
What can I do to make you care? To make you care? What can I say to make you feel this?